สวัสดีครับลุงศักดิ์ ชาแนล มื้อนี้สิมาเบิ่งทุเรียนน้องชายลุงศักดิ์นะครับมื้อนี้ อยู่ในบ้านปลูกอยู่ในบ้าน ลุงศักดิ์เลยเข้ามาในบ้านก็เลย เห็นเพิ่น หดต้นทุเรียนอยู่ก็เลยเข้ามาเบิ่ง กูเห็นหดต้นทุเรียนนะเพิ่นเดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์น้องชายลุงศักดิ์เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังไดคืองาม ทุเรียนเพิ่นงามงามนี่พี่น้อง ต้นสมบูรณ์สมบูรณ์เพิ่นใส่ปุ๋ยอีหยังเพิ่นฉีดยาอีหยัง เดี๋ยวสิ ไปสัมภาษณ์ <laughs> ลองเบิ่งดู โอ้ผมก็ลองให้น้ำทุเรียนด้วยพี่น้อง โอ้ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ โอ้ ให้น้ำทุเรียนบ่
ครับพนักงานน้ำทุเรียน
โอ้
นี่มูซันคิง
อืม อันนี้พันธุ์ใดครับนี่พันธุ์ใดนี่
พันมูซันคิง
มูสั้นชิงโอ้งามดีเนาะ
สองปีกว่า
สองปีกว่าแล้ว โอ้งามใส่ปุ๋ยอย่างเนาะครับนี่เนาะ
นี่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ยี่สิบห้า
สลับกับ ปุ๋ยสิบห้าเสมอ
อืม เออ
สลับกันแต่ละเดือน
รับกันดิ ได้ได้ฉีดยงฉีดยาอย่างบ่ครับเนี่ยก็ยังใบ
นี่
โอ้งามดีเนาะ
นี่ตียาเพียยาเพียยาเซล่า
ยาเสียล่า
เซบิน
ยาอย่างก่อ
เซบินแปดห้า
เซฟวินแปดห้าเนาะ โอ้ไหน้ำพร้อมดินจะได้ซุ่มหน่อยเนาะ เอาเฟี้ยงโปกเหงาหน่อย
ให้สิบนาที คนละสิบนาทีพอพอมีเพียงคุมซุ่มดีอยู่
อืม สิบนาที โอ้ครับ
ค่อยๆไหลไป บ่มักน้ำไหล
เออให้สลับมือบ่
สองมือให้ทีหนึ่ง
โอ้สองมือให้เจหนึ่งเนาะ
สองมือให้ทีหนึ่ง
โอ้ผมมีหลายอย่างนี่ครับนี่ทางนี้ทางนี้เป็นอย่างต้นอย่างต้น
นี่เงาะ นี่เงาะ
อันโอ้นี่เงาะโอ้เป็นดอกครับนี่
ดอก
โอ
ปีไก่ก็เป็นลายปีไก่
้งาม เนี่ยบักเงาะเงาะอย่างหน่อยเนี่ย
เงาะโรงเรียน
ทุเรียนโอ้ทุเรียนเนาะโอ้
โรงเรียน
ทุเรียน
มันก็มังคุด
นี่ครับเป็นดอกเบิดแล้วครับนี่
ไปเงาะดูแลง่ายจังเงาะ
ดูแลง่ายบ่
ดูแลง่ายกับทุเรียนนะ
โอ้
ไม่ค่อย ยุ่งยากไม่ค่อยติดยัง
บ่
ใช้แต่ปุ๋ย
ให้แต่ปุ๋ย
ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นเดี๋ยวนี้เป็นดอกนี่ใส่ปุ๋ยสูตรใดครับนี่
ปุ๋ยสิบห้าครับ
โอ้สูตรสิบห้าใส่ใส่เสมอเลยแม่นบ่
สิบห้าสิบห้า ครับสิบห้าเสมอ
โอ้สิบห้าเสมอ
วันดูได้ไงใส่ยังกับเป็นหมากอีกแล้ว
โอ้ ปีปีไก่นี่เป็นดกบ่ปีไก่
ครับปีไก่ดกได้
อืม
ได้น้อยก็ได้หกกิโลอยู่
อืม
เป็นไม้เริ่มเป็น
มันเป็นเพิ่งเพิ่งเป็นไม้เนาะ
เป็นแปลงเป็นไม้
อ๋อครับ อ๋อหันมาเบิ่งด้านนี้เดี๋ยวคือยังเห็นเอ้าต้นยังก่อนนี่
นี่มังคุด
แม่เพิ่น โอ้มีอยู่ข้างเราเนาะครับอยู่ในบ้านเนาะอยู่หอดเรา อันนี้มังคุดเนาะ
ต้นต้นต้นนั้นไงต้นดก
อืม
ดอกเต็มเลย
เป็นดอกแล้วบ่ต้นนั้น
ต้นนั้นดอกดก
อ๋อไปเบิ่งต้นเป็นดอกครับมัน อย่างว่าเบิ่งท่านนี่โอ้เป็นดอกแล้วครับพี่น้อง
หมากน้อยแล้ว
เป็นดอกแล้วเป็นดอกเป็นหมากหน่อยพร้อม โอ้ยซุ่มมาใกล้ๆกันนะ โอ้เป็นหมากอีหลีครับนี่มังคุดครับนี่เรียกว่ามังคุดภาคอีสานเฮาบ่เป็นหมากมาเบิ่งนะครับเด้อนี่
นี่เป็น
มังคุดภาคอีสานเฮาเป็นหมากคือกันครับ
นี่เป็นได้สี่ปีสี่ปีเป็นหมากเลยสี่ปี
โอ้สี่ปีเป็นหมากแล้ว มันว่ามังคุดนี่ดูแลยากที่สุดเลยมันก็ดูแลยากบ่ครับนี่
ผู้ใดมาเห็นกับว่ามันยากเลยอะว่ามี
อืม
มาเห็นเห็นเจ้าเดียวเลยเป็นเขาเขาเจ้าบอก
อืม
มันดูแลอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นหมากเขาเจ้าบอกบางคน
อืมบ่ค่อยเป็นหมาก อยู่ทางหนองคายเฮานะครับเนาะนี่เป็นหมากคือกันครับมังคุด
มันเป็นเป็นเรื่อยๆ เป็นไม้เรื่อยนี่กำลังถอดยอดเอ้ยถอดดอก
โอ้ โอ้ถอดดอก
ดอกไม้เรื่อย เป็นลายรุ่นเป็นเรื่อยๆเป็นไม้ไม้เรื่อย
อืม อ๋อครับผม
มันเป็นทีเดียวคือ ทุเรียน
อ๋อ คอยทยอยออกมาเลยแม่นบ่ครับ
ทยอยเรื่อยๆ
ก็คือว่าได้ยินข่าวว่าไอ้ทุเรียนต้นใหญ่ๆนั่นเป็นหมากแล้วเป็นดอกแล้วบ่
ขอเป็นนะครับ
อ่ะไปไปเบิ่งกันดูไปนี่
ไปไปเลย
ดอกเงาะ ดอกเงาะครับผมนี่กำลังสิ เริ่มจังน้อยกระบาดแล้วครับนี่ มาเบิ่งต้นนี้ก่อนครับก่อนสิฮอดไอ้ ต้นที่เป็นหมากเนาะต้นที่กำลังเป็นดอก อันนี้พันธุ์ใดครับนี่
อันนี้มันหมอนทองอายุสองสองปีเก้าเดือน
หมอนทองสองปีเก้าเดือนโอ้สมบูรณ์ดีครับตัวนี้ไหม
แต่ปีแรกมันงามงามปีสองปีเรือสองเริ่มเริ่มงาม
โอ้ครับ ใบสมบูรณ์ดีดีดีพี่น้องเนี่ย ใบหนาใบใหญ่ โอ้งามครับ
แต่ว่า สี่ปีให้เป็นดอกนะสี่ปี
สี่ปีให้เป็นดอก
สี่ปีเป็นดอก
โอ้โอ้ต้นใหญ่เห่าสมบูรณ์พี่น้อง โอ้ขอทาขอทาเนาะ ก็ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยสูตรใดครับนี่ปุ๋ย
อุ้ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ดกัน
ยี่ห้า
สลับกับ
อืม
ยี่ห้าเสมอ
สิบห้าเสมอ ปุ๋ยใส่แล้ววันนี้ได้ฉีดยงฉีดยาป่ะครับนี่
ฉีดครับ
โอ้
ถ้า
ฉีดยายังครับนี่
ตัวไหนมีแมลงจังค่อยฉีดตัวไหนบ่มีก็บ่ฉีด
โอ้ครับ
ฉีดเป็นบางครั้ง มีแมลงจังค่อยฉีด
โอ้ครับครับ ยัง หันเบิ่งเขาเบิ่งกันว่ามันใบด่างใบยังใบใหม่เพราะเขายังเอายามาฉีดแม่นบ่
มีห้อยมีห้อยมีแมลงกัดค่อยห้อยจังค่อยมาฉีดเอา
โอ้ครับ
ตอนนี้มันก็ ใบงามอยู่บ่มีหยัง
อืม ไปมานี่เฮายังไปเบิ่งทางพุ่นหลายต้นนี้ครับพี่น้อง อ่าน้องชายลุงศักดิ์ก็ปลูกไว้หลายอยู่หลายต้นอยู่อ่าได้ผลแล้วก็มีไปไปเบิ่งต้น ไม้เรื่อยๆครับผมบัดนี้ โอ้เพิ่นปลูกหญ้าหญ้านี่หญ้าอิหยังกันครับนี่หญ้านกเปีย
นี่ งานได้เปียครับ
โอ้หญ้านี่เปียโอ้ อันนี้ก็งามกันเนาะเพิ่นปลูก
ปลูกไว้ตัดไว้คุ้มคุ้มทุเรียน
ปลูกไว้เป็นบังเป็นให้ห่มทุเรียนเนาะ
บางให้มันเย็นให้มันเย็น
โอ้มาด้านนี้เด้ออันนี้คุ้มผ้าสแลมไว้พร้อม
อันนี้กระดุมครับนี่
อันนี้พันธุ์กระดุม
กระดุมได้ห้าเดือน
โอ้งามครับงาม
ห้าเดือน
ห้าเดือนตัวนี้ห้าเดือน
เออ ห้าเดือน
เออ โอ้งามคือกันตัวนี้งามคือกันเนาะใส่ผ้าสแลม
มันบังแดดครับ
บัง บังแดดไว้
จานใบใหม่
ไป ยายเบิ่งท่านี้ด้วยบ่ครับ อันนี้ก็ต้นเงาะเนาะ
เงาะ
อันนี้เงาะก็ปลูกไว้ ปลูกเสริมไว้ โอ้อันนี้ก็ทุเรียนด้วยกันนะครับนี่บังไว้ อันนี้พันธุ์ใดครับนี่พันธุ์ใดนี่
นี่ก็ นี่ก็กระดุม
กระดุมคือกันโอ้อันนี้ก็งาม
ครับกระดุม นั่นนกยิบ พันนกยิบ
อ่าอันนี้ก็นกหยิบว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
ตัวนี้กับหมอนทอง
เอามาเบิ่ง
หมอนทองไป
ต้นนี้โอ้ต้นนี้ก็งามครับอันนี้พันธุ์ใดก็ครับนี่
หมอนทองครับ
หมอนทองหมอนทองโอ
ให้เขาสาม้ปีแล้ว
อีกเขาสามปี
ครับ
ธรรมดานี่คันดูแลดีๆจักปีมันสิเป็นออกดอกออกผลให้เฮา
สี่ปีครับ
โอ้สี่
มูเด็กอะมูใหญ่กะสี่ปีเป็นเริ่มเป็นดอก
นี่สี่ปี
แต่ปีแรกก็ได้หน่วยสองหน่วยแต่ปีแรกบ่ดูกันเลย
โอ้ครับ
ปีที่สามจังค่อยเริ่มทุก
อืมปลูกกล้วยบังแดดบังเงาให้เพิ่นพร้อมเนาะ
ครับมีบางแดดครับ
บังแดดต้นทุเรียนครับโอ้ดีดีครับดีอันนี้มันก็เป็นเกษตรในหมู่บ้านแหละครับนี่ น้องไส้ลุงศักกา เป็นเกษตรตัวโยงโยครับนี่ ปลูกยังกะ ได้ผลดีโย เรื่องทุเรียนเนี่ยก็ นี่แต่ต้นงามๆครับ เดี๋ยวสีผ้ามาเบิ่ง
นั่นทุเรียนนั่นทุเรียนภู
อืมนี่หอดทุเรียนคูพร้อมโอ้ลมแห้งพี่น้องพวกนี้ ลมหนาวมาอีกได้บุต้นกล้วยก็ หักลงมา เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่กำลังออกดอกครับผม กำลังสิออกดอกไป ย่างไปน้ำ เกษตรเพิ่น พยายามไปเบิ่งต้นที่เป็นดอกนะครับเนาะ เบิ่งต้นที่เป็นดอกมัน ที่ได้ผลแล้วปีกายเพิ่นก็ได้ขายครับปีกาย ปีนี้ก็เป็นดอกอีกแล้วท่าน มันกำลัง ผสมเกสรดอก <laughs> โอ้เป็นดอกว่าตัวนี่ครับเนาะ
ครับ
อันนี้เอาปิด
เป็นตาสี่ปีแล้วเราเรียนได้สิบปี
ตัวนี้ได้ปีก่อนฮะ
สิบปีแล้ว
ตัวนี้ได้สิบปีแล้ว
ครับสิบปีแล้ว
ปีกายก็ ลงกินเนาะปีไก่เนาะ
ปีกายได้สามสิบหน่วย
ปีไก่ได้สามสิบกว่าหน่วยอยู่ท่านครับ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปีก่อนก็ มีสิบหน่วย
อ๋อ อันนี้ไม่เอียงนี่ไม่เอาคือมีขนดอกหยา
ปั้นดอกครับ
เป็นดอกกัน
ผมเกสร
เออเขาเอาของสี่เป็นบ่
ครับ
แล้วก็มา
เขาปัดเรื่อยๆ
อ๋อปัดจาก
ตัวได้บานปัดเรื่อยๆครับ
ดอกนั้นมาใส่ดอกนี่
ผมเกสร
โอ้ดกนี่ครับพี่น้องปีนี้ปีนี้เป็นดกอยู่ กำลังสิบานนะครับอันนี้อันนี้คือดอกบานเพิ่นร่วงนี่คือสิเป็นหมากกันบ่ครับ
ครับเป็นหางแย่
เออเขาเอิ้นหางแย่เนาะ
หางแย่กันหางแย่กำลัง
ติดลูกสิติดลูกก็แล้ว
ครับ ดูหน่อย
อืม มันเคยเห็นกันนะอันนี้ก็ เป็นดอกครับผมนี่ เป็นดอกดอกดอกล้นแล้วก็มาเป็นหางแง่เนาะ
ครับหางแย่
เออเพิ่นเรียกว่าหางแง่ โอ้ดกครับพี่น้องปีนี้ปีนี้ดกดกก็ปีไก่ เป็นจักต้นครับนี่
เป็นต้นหนึ่งครับต้นต้นที่สองต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งมันเป็นอยู่
อืม
นี่ครับเป็นต้นเดียว
นี่ ครับ มาไปเบิ่งไอ้ทางผลดูคือดังงามอยู่ทางผลก็ได้โอ้ยำมาเบิ่งร่องกองทางนี้ครับนี่ มีหอดร่องกองครับผม ร่องกองเพิ่นก็มีโอ้เป็นตุ้มเป็นตุ้มนี่คือยังปีไก่คือสิเป็นหมานี่ครับแม่นบ่นี่
เป็นครับบ่ดกคนใด
ปีไก่บ่ดกปานใด
นี่ได้ดอกมัน
ก็พอได้กินอยู่แม่นบ่
เราก็ได้กินนี่ดอกมัน
โอ้อันนี้กำลังสิแตกตาดอกนะครับนั่นนี่ แตกตาดอก โอ้มีหลายอย่างครับมีสุก สายพันธุ์เลยครับ แต่หันมาเบิ่งทางนี้นะ โอ้อันนี้ต้นทุเรียนนี่ก็
มีสามปีครับเป็นต้นบุญ
โอ้ต้นนี้สามปีแล้วครับผม
ต้นบุญสามปี
เบิ่งเงาเพิ่นครับบ่สมบูรณ์จังได้พี่น้องเบิ่งเนาะ
สามปี
คนเงาเพิ่นมีแต่เงาใหญ่ๆเพิ่น
ก็สี่ปีต้นบุญ ปีหน้าก็เป็นเป็นออกลูกแล้ว
อืมพี่นาครับ
ออกดอก
อ๋อนี่คือยังห้อยนั่นอยู่ มัน
ว่าไม่แต่งคะแนน
โอ้แต่งแขนง
ที่คะแนนที่คะแนนอะไร
นึกว่า <laughs> นึกว่าเป็นติดลูกเนาะ โอ้งามครับตัวนี้สามปี เฮียคาดว่าปีหน้าคือสิ
ปีหน้า
สิเป็นหมากย่อท่าน
เอาดอกได้
โอ้งามครับงาม ปลูกจังได้ก็งามแต่บอกเขาลูกสาวปลูกก็ยังบ่ปั่นเลย <laughs>
ปีแรกก็บ่งามแต่ปีเดี๋ยวปีคนที่สองก็เริ่มงามแล้วคนสอง
ต้นใหญ่ขนาดนี้มีศัตรูพืชมาลงมาครับนี่
มีครับมีแมง
มีแมงคือกันโยนบ่
แมงมะลิมากัดยอด
โอ้ใหญ่ปานใดก็มีอือทุเรียนใหญ่ปานใดก็มีศัตรูคือกันตัวนะครับ
มีตลอดครับ
ต้นนี้สามปีครับผม
มีแรกก็มีตลอด สามปี
โอ้สามปี
เป็นไง
อ่ะมาเบิ่งต้นนี้ครับ
อันนี้ อันนี้ตัวนี้หาเดือนหกเดือนไปหกหกเดือน
โอ้ ครับครับต้นนี้หาหกเดือน
แล้วตีต้นใหญ่มาปลูก
โอ้ ตัวละตัวละจะเท่าไหร่ตัว
ต้นละสองร้อยห้าสิบ
ตัวละสองร้อยห้าสิบ โอ้ โอ้งามครับงามงาม งามใบหน้าพันธุ์ไหนก่อนนี่
ต้นหมอนทอง
หมอนทองคือกันโอ้
กับหมอนทองกัน
เน้นเน้นหมอนทองเนาะ
กับเห็นหมอนทอง
เออ
พวก เรียนมองยิบนะครับเจอต้นสองต้น
อืมครับ
มองยิบพันกระดุม
ไปเบิ่งทางพี่ดูบ้าน ที่ยังเห็นงามๆอยู่
สามตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันครับแต่ว่ามัน
อืม
ไม่ไม่ไม่โรคหลายสองตัวนี้
โอ้
เชื้อรามันได้ว่างามตัวตัวนั้น
โอ้อันนี้
ตัวนี้เป็นเชื้อรา
เสียล่าอยากลงแน่เห็นบ่
เชื้อราลง
โอ้ครับ มาเบิ่งสามตัวเนี่ยเลยคืองามครับครับ โอ้ชวนชมบนกระไรตัวนี้เนาะพี่น้อง ชวนชมเป็นกำลังเป็นดอกเลย ชวนชมกระไรงาม
นี่ก็สามปี สามปีเดือนกุมภาสามปีเต็ม
โอ้ อันนี้สามปีเต็ม
ปีหน้าเอาดอกได้
นี่นะเราได้โอ้เนาะต้นสมบูรณ์เนาะ
ดอกสมบูรณ์
ต้นสมบูรณ์ดี คือให้เพิ่นติดดอกติดนั่นเลย
เราต้องฟังมันคุ้มเป็นไรแต่มันยามบ่เกิด
อืม
เป็นปุ๋ยความ
นะครับเพิ่นเอาฟางเอาใบไม้แห้งมาคลุม
ทุเรียน
โอ้สามปีพี่น้องเงาดู
ต้นเป็นเป็น
เงาใหญ่เงาสมบูรณ์ดี ปีหน้าคิดว่าจะเป็นดอกอยู่ดอกเพราะว่าเมื่อนี้กำลังแตกตาแตกหยังออกเป็นตุ้มๆเป็นนั่นเนาะ อืมเงาสมบูรณ์ดี เอ้าวันนี้ก็ได้มาสัมผัสน้องชายลุงศักดิ์ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ลุงศักดิ์เอาคลิปนี้ก็รบกวนเพิ่นสักนิดเนาะครับเนาะอ่าขอบคุณ น้องชายลุงศักดิ์หลายๆที่มานั่นนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณน้องชายแล้ว พี่น้องไป คลิปนี้ก็ ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พามาเบิ่งต้นทุเรียน งามไหมสะอ่อนพี่น้องก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง ของน้องชายลุงศักดิ์นี่แหละ ฝากขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามากดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์มาให้กำลังใจลุงศักดิ์ทุกคลิปทุกคลิป ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ที่แท้เลย